เสียงแม่งไปใหญ่แล้วนั่นน่ะอันนั้นน่ะผมว่าแม่ง
เหมือนซีสูบ
ถ้าบอก10ผมก็เชื่อ ไอ้เสียงแม่งแบบว่า
แต่เสียงไม่เหมือนซีสูบเลย
เสียงมันลั่นแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะ
มันหมายถึงว่าหลังคามันไม่เป็นดำด้านนะเอออยากจะให้ไอ้
มันกรีดร้องเลยนะ
อ่ะหลังคาแข็งหลังคาแข็ง
เหมือนกับอยากให้อะไรนะ
มีไม่กี่คันพี่มีที่ผมนึกออกแม่งมีอยู่สองคันเองมั้งที่แบบทำแบบนั้นได้ น้อยมากส่วนใหญ่เป็นรถเก่าๆคาบานิซาเนี่ยต้องยอมรับว่าแม่งออกแบบมาดีจัดเลยตั้งแต่เกมเปิดอ่ะ
พี่อยากจะให้ไอ้แมทแตงเปิดประทุนน่ะอยากให้แม่งเป็นสีปกติมาก อยากให้เป็นดำด้าน
ของจริงมันเป็นแบบนั้นพี่ของจริงมันไม่ได้เป็นหลังคาแข็งใช่พี่ของจริงเป็นหลังคาผ้าใบ
เหรอ โอ้
ในบ้านเรานี่ไม่รู้มีกี่คันนะไม่เคยเห็นอ่ะผมไม่เคยเห็นของจริงอ่ะ เห็นแม่งมีแต่หลังคาแข็งในบ้านเราซื้อกันอ่ะ มันน่าจะหาไม่ได้พี่ปากดเลย บ้านเรามันร้อนด้วยบางคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ซื้อเปิดประทุน
อาจจะเข้ามาพี่DLC หน้าหรือไม่ก็ DLC ถัดไป
อยากได้หลังคาแข็งแต่รถอเมริกาส่วนใหญ่มันไม่มีหลังคาแข็งนะดิส่วนใหญ่เป็นรถพวกอิตาลีรถพวกเยอรมันอ่ะ ไม่ใช่ดิเยอรมันมันก็ไม่ค่อยทำหลังคาแข็งด้วย เยอรมันไม่ชอบทำแบบเปิดแบบทาก้า เนี่ยพี่คันข้างหน้าพี่เนี่ยคาบานิซานเนี่ยคันนี้แหละ
เนี่ยใช่ไหมพี่ปาน
คันนี้นะคันนี้แหละ
เออคาบานิซานเนี่ยมาพอดีเลย มีไม่กี่คันพี่น้อยทำไมไม่ใช่คนอิตาลีออกแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีค่ายไหนทำ ส่วนใหญ่เขาใช้หลังคาผ้าใบกัน
อุ้ยร้อนเหรอพี่ปา
อาบังอาบัง
อ๋อบังอ่ะบัง
ร้อนดิพกกูนาขนาดนั้น
โอ้โห
ใช่
นี่แผนหนีแล้วเหรอ
อะไรนะพี่เจี๊ยบ
หนีละ กำลังจะหนีละ
นี่หนี
หนีจากไอ้เนี่ยอิสราเอลอะมาย้ายมาอยู่ลาซาโตส
<laughs>
หาทุนอยู่ด้วยตอนนี้
มันจะไม่ เอาลืมไปว่า
หาทุนไปอยู่กับกลุ่มอัลกออิดะ
คุณสาลีนี่ว่ะ
อังกอร์ยิดะ
เนี่ย
ลืมไปว่าคุณสาลีนี่ว่ะ
หาเงินเสร็จครับ เออ
มากับมุสลิมใช่ป่ะ
เนี่ยจะหาเงินเสร็จไว้เดี๋ยวไปหาดราก้อนบอลต่อละ
เฮ้ย
ฮะ
ไปชุบ
เวลาพี่ดูผมเซ็นเซอร์ไว้ <laughs> เฮ้ยพี่นั่งเช็คอยู่แล้วแต่ละคลิปอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
พี่ปายไปทาสีวะนะ
รับเหมา
เฮ้ยมากระบัง
อาบังอาบัง
ไปทาสีเปล่า
อาบัง
ตาก็จะขายเคบับไปดิ
เคบับ
มากระบังมากระบัง
รอทุบมัน สาวเลย สวยพี่
ไปแดดเสียบไป
เออเทียบเดี๋ยวเนี่ย เออมันต้องรู้อย่างนี้ เทียบอะไร จะเลิก เนี่ยเดี๋ยวรอเออน้องรอไปเถอะ
ไปเลยเนาะโอเค
แต่แม่งยังไม่ให้กูวิ่งสักทีวันนี้ เดี๋ยวรีบวิ่งนะโดนกล้องนะ
ได้พี่ได้
ระวังระวัง มีคนมา
ผมมองบุกกันนิดหนึ่งเลย ว่าแต่
มาแค่ปืนพก
โอ้โหกล่องกล่อง
เออ
กองโอ้
ปืนพกกับ tear gas
เฮ้ยมันไปนู่นเลยเหรอ
มันมาฝั่งไหนอะ
เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะมันเดินไปมั่วๆมันเดินวนว่ะไปเถอะไปเถอะไปก่อนเลย ระวังเขาพอระวังตัวกลาง กดเลย
มาเขียนเอานะเอาเลย
ดู setting
เอาเลย
Let's go มันจะบั๊กไหมเนี่ย
โอ้ยกราฟิก
อย่านะอย่านะ
บักบักอะไรก็บักบักบัก
เหมือนมันแก้นะผมไม่บั๊กเลยเว้ย
อ๋อแก้
เออไม่แน่ใจว่ามันแก้หรือยังไหมผมไม่บั๊กเลยก็ไม่รู้
ดีแล้ว
ตั้งแต่ด่าไปวันนั้นผมก็ไม่ได้ลงคาสิโนเลย
<laughs>
เออ
โหเสียงสว่านอย่างดัง
เอาไม่ใช่เลเซอร์เหรอวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ค้างแล้วไปจี้
โอ้แล้ว ของแล้วการแต่งตัวพี่ปาให้จัดอะไอ้ถ้าคุณเจาะสว่านอะพี่
เฮ้ยพี่ไม่เอาเดี๋ยวพี่เจาะไม่ได้วะป้าเจาะที่
แต่พี่ปาชุดพี่
พี่รู้สึกว่ามันไม่กระตุกอ่ะ
เออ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 
แต่ว่าชุดพี่ให้จัดเลยนะในการเจาะสว่านอะพี่
ไม่รู้บั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ เจาะแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โหเสียงโคตรดังอะ
กูงงมากเลยกูเรียนไฟฟ้ามาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับการใช้สว่าน
<laughs>
เอ้า
เจาะล้อสายไฟพี่
มันต้องใช้ดิแล้วเอาสว่านเจาะไอ้น็อตที่ว่าติดเดินท่ออะไร
ไม่เกี่ยวพี่ช่างไฟส่วนใหญ่มันใช้เชื่อมเราไม่ได้รายละเอียดเยอะเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดนั้น
ไฟมันเชื่อม
ไม่ใช่เจาะเดินท่อเข้าใจปะเจาะตามกำแพง
ใครเขาทำใครเขาให้ช่างไฟทำไม่มีหรอกพี่
มีเอ้า
ไม่มีผมไปทำไฟมาไม่เคยอะ
ช่างไฟทำทุกอย่างเงี้ย
เขาทำไว้ให้แล้วไม่จริงๆการออกแบบอะพี่คนที่เขา
มันต้องเดินท่ออยู่แล้ว
ช่างไฟบ้านผมทำอะ
ออกแบบเนี่ย ไม่นะช่างไฟผมไม่ทำ
เดินท่อ
อ่ะเดินท่ออะไรวะนะ
ให้ผมแฮกเพชรนะ
เดินท่ออะเดินท่อสายไฟอะ
ไม่ท่อสายไฟทำแต่ว่ามันไม่ได้เจาะแบบนั้นอะ
แต่ทำไมช่างไฟแถวบ้านพี่มันเดินของวะ
นะ
ฮะ
ของอะไรวะ
เชียเอ้ย พี่ได้ไงเนี่ย
แฮกของฉันซะด้วย ชั้นแรกผ่านละแป๊บนึง ชั้นที่สอง
แม่งนึกถึงตอนนั้นทำคาสิโนใครวะแล้วแม่งแบบ
อ่ะดี
ไม่ได้เอาบัตรมาของไอ้บิวเปล่าวะ
ไม่ใช่ดีนี่วะ
ของฉันนี่แหละ
อ้าว
ของฉันนี่แหละ
โอเคผม
แม่งปกติเสียบปุ๊บแล้วมันไปไงเสียบไอ้เหี้ย
เฮด
เสียบแล้วทำไมมันแฮกวะ
โอเคเฮดเปิดแล้วนะเฮดเปิดแล้ว
แม่งโคตรหนังชีวิตเลย
พี่สาวเปิดประตูเปิดหมดยังพี่
น้ำยากจริงนะ
หมดแล้ว
โอเคผมเก็บเลยก็ได้
แม่งดูยังไงก็ยังไม่เข้าใจแม่ง
ไม่มันไวมากขนาดถ่ายรูปไว้ยังไม่ทันเลยบางที
เมเปิลกลาว
อันนี้ผมไม่ได้
เก็บตังค์ซะด้วย
เอาสว่านเล็กมานะใช่ใช่ได้ตังค์
โอ้เหี้ยตัวล้ำ
เออ ว่า
เดี๋ยวผมเก็บจีต่อแล้วกัน
เจนใช้สูตร ESC อ่ะ
สูตรดีสิ
ใช่
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเก็บไงพี่เมื่อย ให้มันเก็บไปเองแล้วกัน
แล้วลองยังว่าไหนไวกว่า
ก็มันไวกว่าเว้ยมันก็พอๆกับเราเก็บนั่นแหละมันก็อันเดียวกันนะมันตั้งมา
มันอันเดียวกันเลย
ระบบมันตั้งมาแบบนั้น
แต่ว่าเราไม่ต้องไปคลิกเองเนี่ยใช่ป่ะพี่
ใช่เมื่อยเมาส์ตายพอดี เฮ้ยพี่กดรัวขนาดไหนแม่งก็ไม่ได้ช่วยให้ไวขึ้นเลยเหมือนเกมมันตั้งระบบมาแบบนั้นคาสิโน
เรียบร้อย ไปไปไป
เลย
กราฟิกไหมหนอมากเลย แล้วก็ไปแอเรีย14บังเกอร์
อ้าว
เฮ้ยออกมาดีปะเนี่ย
มันยืนนั่นเลย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบ
ที่ขวาไปเลย
ตอนแบทชอรีฟิล โอ้
มีอะไรวะ
เจพัดรีวันไหนนะ ผมใหม่ โอ้เฟรมสเกลไม่เปิดมันก็แหลกอะ
ใครเข้ามาเลย
เฮ้ย คนเยอะ
ใครเข้ามา
สอนไม่สอนมา
สอนมาสวัสดีครับ พี่ซ่อน
อาจจะต้องลดหลอดอันนี้หลอดลงไอ้หลอดไอ้เนี่ย
อ้าว มาแล้วออกปะนะ
ไปมันกิน
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
กำลังดูเปิดโตโชว์เคสไอ้เนี่ยตัวสวิตสอง
มาเลย
ลานไซเบอร์พังได้โอเคตัวสวิตสอง เฮ้ย GTA 5ลงตัวสวิตต้องมาแล้ว
เราไม่สงสัยว่าใส่ชุดตำรวจมา
นั่น
ไลฟ์สดยังอาสา
อะไรพี่
รักษาจากสนองปะเนาะ อะไรเงี้ย
ผมมา test แล้วเอ็ม test มาเป็น10 รอบแล้ว มันเหมือนยังไม่ได้ bitrate ที่เราต้องการแบบให้มันเสถียรคนดูแบบดูแบบเราเสถียรอะแบบโต้ตอบกับเราแบบปกติอะ แบบเราเล่นยังไงเขาได้เห็นอย่างนั้น ผมยังทำไม่ได้ มันไม่เนียน
ถ้าผมตีลังกาเล่นเขาจะเห็นไหม
ฮะ
ถ้าผมตีลังกาเล่นเขาจะเห็นไหม
ไม่เห็นนะดิ
เขาจะเห็นยังไงก็เห็นอย่างนั้นได้ไง
เออผมอยากให้เขาเห็นอย่างนั้น
แล้วถ้าผมเหนียวไปด้วยเล่นไปด้วยเขาจะเห็นปะ
เขาไม่เห็นเลย
เด็กจัด
เฮ้ย
เขาไม่เห็นว่าเล็กอ่ะ
พูดขนาดนี้
เฮ้ยผมโชว์แล้วพี่สอนผมยอมหรอก
เออเล็ก
เขาจะเห็นสิ่งที่ไม่ใช่นะ
ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วยอมรับเลย
โอ้
เห็น
คือแบบ
อะไรวะ
คือแบบ
ขึ้นแล้วนะ
คือแบบถ้าจะเห็นมันต้องโดน
ไปเลยไปเลยเลย
แล้วสรุปแล้วโดนต่อยมานานเนี่ย
กูว่า
เราจะเห็นสิ่งที่ไม่
ต่อยนานยัง
ต่อย
อ้าว
แต่ตอนไหน
อ้าวไปผิดแล้วอันนี้ไปเวผิดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ฉีกไปอันนี้เวมั่ว
ถามงี้มันก็ไม่ตอบเหมือนเดิมมาดิโอ้โห
ใจเย็น
โดนอะไรต่อย
ทำไมไหลขนาดนี้ล่ะ
โอ้ย
แม่งไหล
โอ้ยเฮียตำรวจแม่งชิดรถประชิดกูเลยตาย
โดนอะไรต่อย
ตาใจ
ตายตายตายอย่างนี้ตายตัดตังลนโอ้ยก็ตาย
ไม่ต้องเล่นเถอะปล่อยมันไปเลย
เจอเลยทักไม่เจอ
อย่าไปฝืนเลย
ผู้สั่งจะทักมึงเจอเลย
อะไรพูดอะไรเนี่ยคนเนี้ยหนอนเนี่ย
อะไรวะ
ภาพเป็นจริง
ไอ้มันชาร์จ
ยังไงเนี่ยคือแล้วโดดช้าเลยคนที่สองอะ
โอ้พี่หลาไปเลยพี่
เองต้องโดดเผื่อ
คาสิโนอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
มาไม่ใช่พี่สอนเข้ามาอัดคลิปอัดคลิป
CPU ดิ
เฮ้ยคลิปอะไร
ผม อัดคลิปพี่สอน
ชีวิตสอน
อัดคลิปที่สอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สอนเอาพลังเหนียว
มันดู
ไม่ใช่
แล้วแปลก
มันออกเหลืองวะ
ไม่กล้าเข้าเลย
มันก็เข้าเลย
อัดคลิปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหาตังค์พี่สอน
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปล้างไปอาบน้ำก่อนอาจผมใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ฝากอาบ
กินหอมไหม
อย่าลืมทาแป้งมาด้วยนะครับ
ฝากอาบด้วยพี่
แป้งอะไรไอ
เอาแป้งกระป๋องตางูครับ
แล้วใช้สบู่นกแก้วใช่ป่ะ
เห็นมาเลย
ผมชอบแป้งแคร์ดิ
สบู่นกแก้วสีเขียวอ่ะ
เอากินแบบติดห้องน้ำอ่ะอะไรเงี้ย
เอาแป้งตาคุณมาห่ำอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ห้องน้ำก็ต้องแบบโคกข้ากโคกข้ากหน่อยนะ
ให้มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นถ้าวันไหนมันร้อนจริงๆอ่ะ
จองพูดแล้วเห็นตัวเองที่ว่าเลย
ผมว่ามันชื้น
เวลาไอ้ที่นี่อาบน้ำแบบมันเหมือนมีอึ่งในห้องน้ำ
ก็เลยจับมันต้มกินจับต้มกิน
อะไรต้มกินนะ
กูเคยเห็นนี่ไหมแบบบินผ่านทะลุภูเขาไปเลยโดยที่ว่าไม่ต้องบินขึ้นอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นนะ
เคยแบบบินผ่านเคยไปบินผ่านไปแล้วแม่งก็
เฮ้ย บินได้เหรอ เราจะแตกกันหมด
เคยแบบบินผ่านเคยไปบินผ่านไปแล้วแม่งก็ แล้วแม่งขนาด
เจ้าหำ เจ้าหำที่สอง
เฮ้ย น่าจะเป็นพระเจ้าอีกอะ เรียกพระเจ้าอีก
รู้จักแต่ พระเจ้าอ่ะก๊อตอ่ะ พระเจ้าสุดอ่ะ
ไม่พี่อยู่ใกล้สุดพี่
ไม่ต่างจากสีรถเดิมเลย
อ๋อนึกว่าของวิวไม่ใช่ของวิวอ่ะ ไอเนี้ย ของวิว
ผมอยู่บนสุดเลยเหรอเนี่ย
สองคือ
ไม่ได้ รอบก่อนที่ไปกัน3คนไปกับพี่มิกกี้อ่ะพี่มิกกี้ก็ลงงี้เลยแล้วระเบิดแล้วก็เฟลไปเลย
อะไรอะพี่สอน อ๋อของผม
อ๋อชิบหาย
มันตรงจุดหรือเปล่า
ผมชวนไอบิวผมชวนไอบิวแล้วพี่ผมให้โอกาสแล้วมันไม่มาผม
อิสมีท้อแท้
ไอ้คนที่เลขลงท้าย22ไม่ต้องหาเงินแล้วมั้ง
เฮ้ย
ลงท้าย22
ไปเข้าน้ำก่อน
ไอ้ให้ของไอบิวที่ไอ้ไฟนอลทำงานกับเซตอัพอะรั่วเลยแล้วนั่งดูแล้วอย่างกับฮะ
Racing Blue
<laughs>